ถ่ายควายน้องแก้มก่อน กำลังจะปล่อย กำลังจะไปพุ้นแหละ โอ้ เพิ่นตื่นพุ้นนะ โอ้ย แม่นี่ แม่นี่อันลูกเก้าเจริญแม่นี่ เลาะหัวไปแล้วควายน้องแก้ม โอ้ พอไปกินหญ้าหม่องนั้นบ่ โอ้ ตัวนี้ เขาตาก เล็มหญ้า โอ้ย กัดดังพวดๆ พุ้นนะ เล็มหญ้ากัดดังพวดๆ กัดหญ้าดังพวดๆ เลย โอ้ หญ้าเขียวนะ โอ้ย เขียว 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 หญ้าเขียว หญ้าเขียว เขียว จน 8-9 โมงติ จั่งได้ปล่อย เล็มหญ้าคัก ปวดปาก ปากใหญ่ๆ หน้าผากโนโน โอ้ บักจุนบ่นี่ บักจุนบ่นี่ แม่นบักจุนบ่ตัวนี้ ท้องอ่าง ถุงเท้าขาว ขาใหญ่ โตยาว โตสูง ถ้า 145 ขึ้นไปนี่ก็ได้มาตรฐานแล้ว โอ้ รถคือเที่ยวแท้เนี่ย ขวามทางแล้ว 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 เขายาว ขวามทางมาก็หม่องนั้นมีแต่รถเถอะ รถแล่นสวนอยู่ อุ้ย หญ้า เล็มหญ้าก่อนออกไปทุ่งนา ทุ่งนามื้อนี้แต่สิแดด ท้องฟ้าบรรยากาศพุ้นน่ะ แดดแดด แจ้งขนาดเลย บ่มีขี้ฝ้าจักก้อนเลย มีแต่แดด แดดแต่เช้าขนาดมื้อนี้ เข้าฮ่มเข้าอัน บวกควายแล้ว เข้าฮ่มก็นอนตมละ ซั่นบ่ได้ มันสิฮ้อนหลาย เช้าโพๆ บ่ได้ ควายมันฮ้อน แดดเกิน อันนี้ให้เบิ่งควายเล็มหญ้า บ่ได้ไปเบิ่งท่งก็มาเบิ่งในบ้าน กำลังจะเล็มหญ้า กำลังจะออกจากบ้านไปทุ่งนา ไปทุ่งหญ้า ทุ่งนา ท่ง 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 บัดนี้มันสิแดดแล้วบัดนี้ ปีนี้ ปีนี้เพิ่นว่าแปดสองหน มันจะแดด มันจะขาดช่วง ฝนขาดช่วง มันจะแดด อันนั้นสิไปเลี้ยงควายบ่นะ ฮะ ตัวนั้นสิไปเลี้ยงควายบ่ กัดหญ้าดังพวดๆ มารอลุ้นลูกเก้าเจริญ 7 เดือนแล้วนะ แม่มันสูง 147 โอ้ย สูงแฮะ รอลุ้นในท้อง ได้ 7 เดือนแล้ว 7 8 9 9 เดือนลูกก็ออก เดือนนี้เดือนมิถุนา กรกฎา สิงหา ใหญ่ๆ สูงๆ ในท้องนี่เก้าเจริญ 7 เดือน เก้าเจริญ 7 เดือนในท้อง โอ้ย กินหญ้าดังพวดๆ ปากใหญ่กินหญ้าเก่ง อันนี้ให้ถ่ายให้เบิ่งอันควายเล็มหญ้า ก่อนสิปล่อยลงทุ่งนา ควายเล็มหญ้าก่อนจะลงทุ่งนา เดือนใดได้นี่ เก้าเจริญหั่น สิงหากันยาแม่นบ่ สิงหากันยาเนี่ยเนาะ กันยานี่ล่ะ มันลุ้น 7 เดือนในท้องนี่ เก้าเจริญนี่ เก้าเจริญในท้อง ได้ 7 เดือนแล้ว มารอลุ้นกัน 7 เดือนแล้วในท้องเนี่ย ก้าวเจริญ แม่มันสูงนะ แม่กับแม่อันท้องอ่างอีก ให้ลูกหมานๆ โอ้ กินข้าวโฮมพุ้นเด้ เย็นสวยๆ ได้อยู่โฮมอันนี้ พุ้นเด้ โอ้ย กัดหญ้าพวดๆ ดังพวดๆ กัดหญ้ากัน นี่ตัวกัดหญ้าพวดๆ มาลุ้นก้าวเจริญอีก 3 เดือน เจอกัน จะออกตัวเมียหรือตัวผู้ ตัวผู้ก็ดี ตัวเมียก็ได้ สองเถิกล่ะ โอ้ ตัวนี้ต้องเป็นตัวเมียติ อ๋อ มันได้สองเถิกล่ะ
ไป ไปย่าง ย่าง
ไปย่าง ไปท่ง ไปท่ง
ไปสวนเลย
โอ้ ไปสวนติ โอ้ ไปสวน โอ้ ไปสวน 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 จะมาถ่ายให้ชมนะคะ ตลาดดอนทอยยังไม่เปิดนะคะท่านผู้ชม ช่วงนี้ยังมีโควิด โควิดอีกอยู่ค่ะ ยังเปิดบ่ได้ค่ะ บรรยากาศตลาดหญ้าเยอะ หลังจากที่อันเดือนกว่าๆ ละ ปิดตลาด หญ้าก็เลยเยอะแยะ ทีนี้ก็ยังมีข่าวแว่วๆ มาอยู่ มีคนติดอีกว่าซั่น โรงเรียน พ่อแม่ไปงาน มาติดลูกอยู่เฮือน ลูกไปโรงเรียน ไปติดหมู่อยู่โรงเรียนบัดนี้ สั่งปิดโรงเรียนว่าซั่น สกลนคร จักอยู่บ้านใดยังบ่จักอยู่ ทีนี้ก็ตลาดก็ส่งสิเลื่อนไปอีกแล้ว ตลาดก็ดี คือสิบ่ได้เปิดง่ายดอก เลื่อนไปอีกแล้ว เพิ่นว่าค่อนปี ครึ่งปี ค่อนปีพุ้นเด้ว่าซั่นว่า โควิดก็ดีว่าซั่น ยังดนอยู่เด้ซั่นเพิ่นว่า ปีนี้ยังเบิดปีอยู่ ก็เลยยังบ่ได้เปิดนี่ ควายน้องแก้มมากินหญ้าก่อน กินหญ้า กินก็บ่ยุบ กินก็ดี พื้นที่ตลาดก็ได้พอดี แปนจังป้างอยู่ แปนจังป้างอยู่ เพราะว่าอันปิดเดือนกว่าแล้วเด้ ทีนี้มันก็เลยหญ้าขึ้น หญ้าเขียว จักมื้อใดสิได้เปิด จนข่าวโควิดผ่านพ้นไปพุ้นละ เปิดมื้อใดก็สิได้แจ้งให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันนะคะ ตลาดนัดโคกระบือดอนทอยค่ะ เปิดทุกวันจันทร์ค่ะ ถ้าแม่นว่าบ่มีโควิดก็ดี ดอนทอย ตำบลสามัคคีพัฒนา อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนครนะคะ ตลาดดอนทอยค่ะ อยู่หลังโรงเรียนค่ะ หลังโรงเรียนดอนทอย ทีนี้ก็ช่วงนี้โควิด ก็เลยบ่ได้เปิดค่ะ ยังบ่เปิด ขอให้โควิดผ่านพ้นไปนะคะ เศรษฐกิจก็อยู่ที่เดิม วัวควายก็อยู่ที่เดิม อยู่เหมาะๆแมะๆเลย อยู่บ้านไผบ้านมันเลย ไปหากันบ่ได้เด้ ห้ามบ่ให้ไปหากันเด้ เพราะว่ามารอบนี้แฮ่งร้ายแรงว่าซั่น ถ้าลงปอดแล้วมันจะไม่หาย แต่ถ้าหายก็ปอดเสียว่าซั่น ปอดพังเลยว่าซั่น น้ำท่วมปอด ปอดพังเลยว่าซั่น ทีนี้ก็อยู่เหมาะๆแมะๆเลย อยู่บ้านไผบ้านมันเลยบัดนี้ อันนี้คือบรรยากาศตลาดนัดโคกระบือดอนทอยนะคะ ยังไม่เปิดนะคะ เอาไว้วันไหนเปิดก็จะแจ้งให้ทราบอีกทีนะคะท่านผู้ชม เอาตัวนั้นคือหาวแต่ควายน้อยตัวนะ คือหาวแต่ควายน้อย พฤษภาตัวน้อยนะ คือหาวแท้ ได้เดือนพฤษภาด้วย ตั้งชื่อให้พฤษภา ได้เดือนกันยาก็ตั้งชื่อให้กันยา ได้เดือนเมษาก็ตั้งชื่อให้เมษา <laughs> ตามเดือนเลย โล่งๆ โปร่งๆ บรรยากาศรอบๆ ตลาด คือแต่เลาะแท้ตัวน้อยนะ ตัวน้อยนะเขาบ่กินบ่หยังเลย เลาะอย่างเดียว ตัวน้อยๆ นะ อันนี้คือให้ชมบรรยากาศตลาดนะคะ ว่าง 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 ไม่รู้อีกเมื่อไหร่จะได้พบกันที่ตลาดดอนทอย รอให้โควิดผ่านพ้นไปก่อนนะคะ แล้วค่อยเจอกันนะคะ ถ้าตลาดเปิดเมื่อใดก็จะแจ้งให้ทราบอีกทีนะคะท่านผู้ชม รอติดตามคลิปต่อไปจ้า ขอบพระคุณท่านมากนะคะท่านผู้ชม โชคดีจะเป็นของท่านนะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ สำบายดี บองซู ขอบพระคุณมากจ้า สวัสดีจ้า